สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่องพระลึกลับทั่วไทยนะพี่ๆนะ วันนี้ EP ที่ 65 นะครับผม EP ที่ 65 แล้วนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะครับผมวันนี้รายการละ 300 บาทนะครับผมรายการละ 300 บาท3องค์ส่งฟรีนะครับผมวันนี้มี เยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีแหวนท้ายๆคลิปเดี๋ยวจะมีแหวนมาด้วยนะครับผมวันนี้ก็ หลายรายการอยู่แต่ผมไม่ได้นับนะว่าทั้งหมดกี่รายการหมดแค่ไหนหมดแค่นั้นนะครับผม วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการที่1นะครับผมรายการที่1นะครับผมจะเป็นรูปหล่อนะพี่ๆนะรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะ นี่นะครับผมนี่นะ รูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับผมรายการนี้รายการที่1นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับผมเข้ามาแล้วน้องฝากกดไลค์กดติดตามน้องหน่อยนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่2ครับผมรายการที่2จะเป็นพระเปิมรำพูนนะพี่ๆนะเรียมกรอบพระเปิมรำพูนนะครับพี่ๆพระเปิมรำพูนนะ เนื้อแก่งๆแบบนี้เลยนะครับผมเนื้อแก่งๆแบบนี้นะนี่นะครับผมพระเปิมรำพูนรายการนี้รายการที่2นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่3ครับผมรายการที่3เรายังอยู่ที่ลำพูนนะอันนี้จะเป็นพระรอดลำพูนนะพี่ๆนะพระรอดลำพูนนะครับผมรายการนี้รายการที่3นะครับผมรายการที่3นะพี่ๆนะ ต่อที่รายการที่4ครับพี่ๆรายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมครับพี่ๆเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะพี่ๆนะนี่นะครับผม เหรียญเจริญพรบนนะครับ นี่นะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับพี่ๆจะเป็นเบอร์โทร 0650411868 นะครับผม 0650411868 นะครับผมเป็นทั้งเบอร์โทรและไลน์นะครับผมเผื่อใครแอดไม่ขึ้นก็เป็น ID นะ ID WASAN 1868 นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่3นะครับผมรายการที่3จะเป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะนี่นะครับผมถ้ารายการผิดพลาดตรงไหนน้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับผมพระปิดตานะเรียมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับรายการนี้รายการที่5นะครับผมรายการที่5นะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการที่6ครับพี่ๆรายการที่6อ่ะนี่นะครับผม จะเป็นเต่าปลดหนี้นะครับผมเต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะพี่ๆนะ เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองรายการนี้รายการที่6นะครับผมเรียมกรอบสวยๆฟุ้งฟิ้งอย่างนี้นะพี่ๆนะนี่นะครับผม นี่นะครับ รายการนี้รายการที่6นะครับผม ต่อกันที่รายการที่7นะพี่ๆนะรายการที่7นี่จะเป็นหลวงปู่ศรีนะพี่ๆนะหลวงปู่ศรีนะครับผม รุ่นพิเศษด้านหลังจะเป็นพญานาคนะครับผมด้านหลังจะเป็นพญานาคนะครับผมหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับผมวัดถ้ำเขาบุญนาคนะ นี่นะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผมตาคีนะพี่ๆนะครับผมหลวงปู่ศรีอันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่ๆนะเนื้อทองแดงนะครับนี่หลวงปู่ศรีนะปี2518นะครับผมปี2518รายการนี้รายการที่7นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่8นะครับผมรายการนี้รายการที่8จะเป็นเหรียญกลมหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ดิวหลวงปู่ดูนะเรียมกรอบวินเทจแบบนี้นะครับผมหลวงปู่ดูนะครับ ปี2531นะพี่ๆนะปีเกิดใครเผื่อใครสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่9นะครับรายการที่9จะเป็น พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะครับผม นี่นะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมรายการนี้รายการที่9นะครับผมรายการที่9นะพี่ๆนะนี่ แล้วเราไปกันต่อที่รายการที่10นะครับผมรายการที่10นะนี่เลี่ยมกรอบหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้นะ นี่นะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะ นี่นะครับผมเขาจะเป็นศิษย์กับอาจารย์นะครับผมนี่นะเหมือนทำรำลึกถึงครูบาอาจารย์นะครับผมนี่นะครับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะรายการนี้รายการที่10นะครับผมรายการที่10นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ 11 นะครับพี่ๆอ่ะรายการที่ 11 นะจะเป็นพ่อปานนะครับผมพ่อปานขี่ไก่นะครับผมเอ๊ะเป็นไก่หรือนกนะพี่ๆนะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนน้องขอโทษด้วยนะครับผมว่าเหมือนนกนะ นี่นะครับหลวงพ่อปานนะครับผม รายการนี้รายการที่ 11 นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ 12 นะครับผม รายการที่ 12 นะครับอ่ะนี่เหรียญเจ้าพ่อพญาแรนะพี่ๆนะเหรียญเจ้าพ่อพญาแรด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับผม จังหวัดชัยภูมินะครับผมเจ้าพ่อพญาแรนะ น่าจะเป็นเหรียญในพื้นที่นะครับผมน่าจะเป็นเหรียญแบบพื้นที่ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผมน่าจะเป็น บุคคลสำคัญของจังหวัดนะพี่ๆนะอ่ะอันนี้น้องไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่นะครับผมถ้าเป็นเหรียญแบบนี้น่าจะเป็นแบบ คนในพื้นที่หรือว่า บรรพบุรุษสมัยโบราณนะครับผมน้องก็ประมาณนี้นะน้องอ่านชื่อประมาณนี้นะครับผมเผื่อใครมีความรู้นะครับผม จะเช่าหาบูชาน้องก็จัดไปนะครับผม จัดไปนะครับผมรายการนี้รายการที่12นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่13นะครับผมรายการที่13เอ้ยเล็กๆนี่จะเป็นพระ ปิดตาหมดเลยนะพี่ๆนะ นี่นะอันนี้น่าจะเป็นพระปิดตาปู่เอี่ยมนะ นี่นะครับรายการที่14นะน่าจะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะนี่นะครับผม พระปิดตานะครับผมไม่เห็นหน้าไม่เห็นจมูกนะพี่ๆนะเรียมกรอบสวยๆแบบนี้นะครับผม รายการนี้รายการที่13นะครับ ต่อกันที่รายการที่14นะพี่เลี่ยม3ห่วงหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดเลี่ยม3ห่วงนะครับ เลี่ยมแบบวินเทจสวยๆแบบนี้นะครับผมใครอยากไปเลี่ยมใหม่ก็ได้เลยตามสบายนะครับผมเผื่อใครเช่าบูชาแล้วไม่ชอบกรอบ3ห่วงนะครับผมก็ เอาไปเลี่ยมใหม่ได้นะครับผมรายการนี้รายการที่14นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่15นะครับผมรายการที่15นะ รายการที่15จะเป็นพระผงสุพรรณนะพี่ๆนะพระผงสุพรรณนะครับผม นี่นะ พระผงสุพรรณนะครับผม หน้าตาชัดอยู่นะครับผมหน้าตาชัดนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่15นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่รายการนี้รายการที่16นะครับผมรายการที่16นะ เดี๋ยวน้องพักแป๊บนึง นี่นะครับผมรายการนี้ ขอน้ำแค่นี้หิวน้ำ รายการนี้รายการที่16นะครับผม รายการนี้รายการที่16นะครับผมพระจะเป็น พระหลวงปู่สุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆนะ เรียน วัดปากคลองมะขามเท่านะครับผมหลวงปู่สุขนะครับผม นี่นะ เรียมวินเทจเก่าๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้รายการที่16นะครับผมรายการที่16นะ ไปต่อที่รายการที่17นะครับผมรายการที่17นะพี่ๆนะอ่ะเฮ้ยนี่มีพ่อปานมานี่พ่อปานขี่คุดนะครับผมเรียเป็นเนื้อผงพ่อปานขี่คุดนะตรงนี้น่าจะอุดมวลสารนะพี่ๆนะรายการนี้รายการที่17นะครับผมรายการที่17นะครับนี่นะรายการที่17นะครับพ่อปานขี่คุดนะครับผม พ่อปานขี่คุดนะครับผมรายการนี้รายการที่17นะครับผมรายการที่17นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่18ครับพี่ๆรายการที่18นะจะเป็น พระท่ากระดานนะครับผมนี่นะ พระท่ากระดานนะพี่ๆนะผมหาข้อมูลมาประมาณนี้นะเรียมกรอบแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมพระท่ากระดานนะครับผมนี่นะครับผมสาย เผื่อใครสายนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับรายการนี้รายการที่18นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่19เอ้ารายการที่19นะขุนแผนนะพี่ๆนะขุนแผนสวยๆแบบนี้นะครับผมขุนแผนด้านหลังจะเป็นศิวลีนะ ด้านหลังจะเป็นศิวลีนะครับผมขุนแผนนะครับผม นี่นะเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับผมอย่ามองว่าขุนแผนเจ้าชู้อย่างเดียวนะครับผม ถ้าเป็นทหารนี่ก็เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนขั้นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะข้าราชการชอบใช้นะครับผมขุนแผนนะรายการนี้จะเป็นรายการที่19นะครับผมรายการที่19นะครับพี่ๆรายการที่19นะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่รายการที่20นะครับผมรายการที่20นะจะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่นะ นี่เป็นพระปิดตานะแต่น้องก็ ครับคล้ายครับคาเหมือนกันนะ นี่นะครับผมครับคล้ายครับคานะ ไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อแก้วหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวน้องขออนุญาต ซูมให้ดูใกล้ๆดูเนื้อใกล้ๆนะ นี่ กล้องมันซูมได้ก็ไม่ซูมให้กันดูเนาะ โอเคนะครับรายการนี้จะเป็นรายการที่ 20นะครับผมรายการที่20นะครับติดโม้ไปหน่อยนะพี่ๆนะติดโม้ไปหน่อยลืมรายการนะรายการที่20นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่21นะครับผมรายการที่21นะพี่ๆนะรายการที่21นะครับผม รายการที่21จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับผมปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับนี่ นี่น้องซูมให้ ปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะครับผม นี่นะ เหมือนด้านหลังเขาจะมีชื่อนะครับผม พิมพ์เตารีดนะครับรายการนี้รายการที่21นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่22นะครับผมจะเป็นพระเปิมรำพูนนะเนื้อแก่งแก่งสวยๆแบบนี้แล้วพี่ๆนะ เนื้อแก่งแก่งสวยๆแบบนี้พี่ไม่ชอบเหรอครับผมรายการนี้รายการที่22นะครับผม ไปต่อที่รายการที่23นะครับผมรายการ23จะเป็นเหรียญ ผมเรียกเหรียญเสมานะครับผมเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะครับผมพ่อไปนะพ่อไปเสมาพ่อไปนะครับผมเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่พ่อไปจะไม่ออกเหรียญหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแต่น้องก็ดูคลาสสิกดีนะดูคลาสสิกดูชอบนะครับ2 2 4 3 3 8นะครับ รายการนี้รายการที่23นะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่24ครับพี่ๆรายการที่24 นี่เหรียญอะไรเนี่ย เหมือนจะเหรียญจะมีตำหนินะครับผมจะเป็นเหรียญปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญปู่โต๊ะ251 2511นะพี่ๆนะนี่นะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมรายการนี้รายการที่24นะครับผมรายการละ300บาททุกรายการนะพี่ๆนะมีค่าจัดส่ง50บาทมีค่าจัดส่งรายการแรกรายการเดียวนะครับผมรายการแรกรายการเดียวนะพี่ๆนะใครที่เข้ามานะครับ3องค์น้องส่งให้ฟรีนะครับผม3องค์น้องส่งให้ฟรีนะครับไปกันต่อที่ รายการที่25นะครับผม จะเป็นพระปางรีราเลี่ยม3ห่วงนะครับผมพระปางรีราเลี่ยม3ห่วงนะครับผมด้านหลังจะเป็นงานฉลองอะไรเนี่ย งานฉลองอะไรสักอย่างนะเขาเขียนตามข้างหลังเหรียญนะครับผมเป็นปางรีรานะครับผมรายการนี้รายการที่25นะครับรายการที่25นะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการที่26นะสายพระปิดตานะครับผมปิดตาปู่เอี่ยมนะปิดตาปู่เอี่ยมนะครับผมเดี๋ยวน้องซูมให้ดูนะกรอบมันสวยเกินนี่นะครับผมรายการนี้นะรายการที่26นะครับผมรายการที่26มีรอยจานด้านหลังนะครับผม ไปแล้วนะครับผมรายการนี้รายการที่26นะครับผมรายการที่26นะ ไปกันต่อที่รายการที่27นะครับผมรายการที่27นะพี่ๆนะรายการนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับผมเนื้อว่านเรียมกรอบเต็มกรอบแบบนี้เลยนะครับผมอันไหนเนื้อว่านน้องจะ บอกแจ้งล่วงหน้าก่อนนะครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วอาจจะแบบ ไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะน้องมองว่าเป็นเนื้อว่านนะนี่นะครับผมเหมือนมีเม็ดขาวๆข้างในนะอันนี้ไม่ทราบนะเพราะไม่ได้แกะดูนะครับผมรายการนี้รายการที่27นะครับผมเนี่ยอันนี้เหมือนกันเลยหลวงปู่ทวดนะรายการที่28นะครับผมอาจจะมีพอไม่ได้เลี่ยมมาก็อาจจะมีเนื้อปิ้นเนื้อเกินเนื้อแบบกระเทาะบ้างนะครับผม นี่นะครับขอคนที่ชอบนะดูให้ชอบดูให้ใช่รายการนี้จะเป็นรายการที่28นะครับผมรายการที่28นะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการที่29นะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อฉุยนะเหรียญพ่อ เดี๋ยว ทำไม เป็นเหรียญพ่อแช่มนะครับผมหลวงพ่อแช่มนะเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องเหรอครับผม ถ้าผิดพลาดยังไงแต่ผม เหมือนผม จะจำไม่ได้นะน่าจะเป็นหลวงพ่อแช่มไม่พ่อแช่มก็พ่อฉุยนะครับผมนี่นะเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้รายการนี้รายการที่29นะครับผมรายการที่29นะนี่นะครับผมเอาที่พี่ๆชอบนะครับผมดูให้ชอบก่อนนะครับผม ไปกันต่อที่รายการที่30ครับพี่ๆนี่นะ หลวงปู่ทวดนะครับผมด้านหลังหลวงปู่ทิมนะวันนี้หลวงปู่ทวดเยอะนะครับผมนี่นะ นี่ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะวันนี้หลวงปู่ทวดเยอะนะครับผมรายการนี้รายการที่30นะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการที่ 31 นะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมในกรอบสวยๆแบบนี้เดี๋ยวน้องซูมให้ดูนะครับผมเดี๋ยวน้องซูมให้ดูเนื้อครับผมเผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับผมอยากดูเนื้อใกล้ๆนะครับผมอยากดูเนื้อใกล้ๆมีรอยจานนะมีรอยจานนะพี่ๆนะพระปิดตารายการนี้รายการที่ 31 นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมน้องจะเป็นแหวนนะเนี่ยก็ซื้อมาได้นะครับผม บวกกำไรนิดหน่อยนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ 32 33 34 35 36 37นะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันที่รายการที่ 32 นะครับผมจะเป็นแหวนนะครับผมตรงนี้จะเป็น เหมือน พระ นารายณ์นะครับผมแล้วก็จะมีขนข้างในนะ นี่นะ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ 18K เหรอ อ่ะนี่นะรายการที่ 32 นะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะชอบใส่แหวนนะครับผมชอบใส่แหวนนะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆชอบใส่แหวนนะ นี่นะครับผม รายการที่ 32 นะครับผมแล้วก็เราไปกันต่อที่รายการที่ 33 นะครับผม นี่ก็จะข้างล่างก็จะเป็น 18K เหมือนกันนะครับผมอันนี้จะมีเพชรด้วยนะครับรายการนี้รายการที่ 33 นะครับผมรายการที่ 33 นะไปกันต่อที่รายการที่ 34 ครับพี่ๆรายการที่ 34 อันนี้จะเป็น น่าจะมาที่เดียวกันนะครับผม นี่ รายการที่ 34 นะ อันนี้เป็นคุดนะครับผมรายการที่ 35 นะครับผมมีอะไรเนี่ยเสง22เหรอครับ บางนา โอเคนะครับผมรายการนี้รายการที่ 30 32 33 32 33 34 35นะครับผมรายการที่ 35 นะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการที่ 36 นะครับผมรายการที่ 36 นะ นี่นะครับรายการที่ 36 จะเป็นมีเพชร สามเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ล้อมรอบแล้วก็เป็นเหมือนว่าทับทิมตรงนี้นะรายการนี้รายการที่ 37 นะครับ ไปกันต่อที่รายการที่ 38 นะพี่ๆรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับผมรายการนี้รายการที่ 37เหรอ ผมน่าจะผิดนับผิดละอันนี้น่าจะเป็นรายการที่ 37 นะ อันนี้รายการที่ 37 นะ อ่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 37 เมื่อกี้จะเป็น 36 นะพี่ๆนะ นี่นะครับผม วันนี้มีทั้งหมด37 รายการนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมีน้อยแต่มีนะนะครับผมลงคลิปบ่อยนี่ก็ ช่วงนี้ห่างหายก็อย่าว่ากันนะครับผมรายการละ300 บาทเหมือนเดิมนะครับผม300 บาทเหมือนเดิมนะครับมีค่าจัดส่ง50 บาทนะสำหรับช่องทางการติดต่อ 0650411868 นะครับผม ID Line WASAN 1868 นะครับผมสำหรับวันนี้พระเครื่องพระลึกลับทั่วไทยนะครับผมขอบคุณนะครับ